นี่นะครับ2x4x1.2 คือเป็นเปปลากระชังปลาที่ใช้เลี้ยงอนุบาลลูกปลานะครับ ตั้งแต่เล็กๆเลยแต่เกิดใหม่เลยจนถึงกลางๆ เพื่อที่จะจับย้ายมาใส่กระชังแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ได้หลายไฟแล้วเราก็ใช้ได้ตลอดครับ ไม่มีการเสียหาย เราไปถึงก็ไปปักไม้สี่ด้านแล้วก็ลงลูกปลาได้เลยครับ แต่รุ่นนี้มันจะไม่มีฝาปิด แต่ถ้าต้องการฝาปิดมันจะเขียนตรงนี้ว่าฝา กบกบกบจะเขียนว่ากบ เพราะว่าเป็นฝาปิดมันจะเลี้ยงกบ แล้วไอ้อย่างเงี้ยคือเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งครับ บางคนเขาก็ไม่ใช้ฝาปิด บางคนก็ใช้เหมือนกับ